ไปที่นครปฐมนะครับเกิดเหตุอุกอาจคนร้ายพยายามไปกระชากสร้อยคอทองคำของเจ้าของอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์แต่ว่าไม่สำเร็จนะครับจังหวะนั้นชักปืนขึ้นมายิงด้วยแต่ว่ากระสุนด้านครับ นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับจับภาพคนร้ายครับใส่ชุดกันฝนสีเหลืองคนที่อยู่ด้านขวานะครับใส่หมวกกันน็อกทำทีมาเป็นลูกค้าขอซื้อน้ำมันเครื่องแล้วจังหวะที่เจ้าของร้านหันหลังไปหยิบน้ำมันเครื่องให้จังหวะนี้นะครับ มีการพุ่งเข้าไปกระชากสร้อย เป็นสร้อยคอทองคำของเจ้าของร้านทำให้เกิดการต่อสู้กันแบบนี้นะครับเจ้าของร้านก็สู้ครับก่อนที่คนร้ายจะชักอาวุธปืนขึ้นมายิงแต่ว่ากระสุนด้านครับยิงไม่ออก จากนั้นคนร้ายก็วิ่งหลบหนีไป นายณัชพลเจ้าของร้านเล่าว่าช่วงที่เกิดเหตุรู้สึกเหมือนมีคนมาจับคอก็เลยใช้ศอกปัดแล้วก็ต่อสู้ถีบคนร้ายไปนะครับจากนั้นคนร้ายเนี่ยคว้าปืนจากเอวเอาออกมายิงแต่ว่ากระสุนไม่ออกและเท่าที่มองรู้สึกว่าน่าจะเป็นปืนจริงด้วยตนก็รีบวิ่งไปหลบในร้านส่วนคนร้ายก็รีบวิ่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป หลังเกิดเหตุไปแจ้งความเบื้องต้นแล้วนะครับตำรวจก็ไปเจอชุดกันฝนสีเหลืองที่เหมือนกับของคนร้ายใส่ทิ้งอยู่ข้างทางห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ2 กิโลเมตรเจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานและจะเร่งติดตามคนร้ายต่อไปครับ